ครับสวัสดีครับพี่น้องอืมวันนี้พอกันอีกแล้วเด้อ งานเขาอีกแล้วท่ามือนี่ งานฌาปนกิจคุณแม่เฮามื้อนี้ละ แม่คำ ปัญญาวรรณพี่น้อง ที่บ้านพวกกลางเท่านี้ละ เจ้าหน้าที่ทางอสมก็มาเตรียม งานแล้วพี่น้องรับแขกรับแขกเรือที่มาซอยการซอยงาน มาวัดไข้ ใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วพี่น้อง ดูแลเบิ่งแย่งกันไปเพื่อป้องกันโรคระบาดต่างๆครับ ไปคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องช่วงนี้สิพาเขาครัว เบิ่งเฮียนงานเพิ่น เออก็เบาบางครับพี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงโรคติดต่อกำลังระบาดอยู่ ทุกคนก็ ซ้อมหน้าซ้อมหลังเงินละ เออหันหน้ามาหน่อยเด้อหันหน้ามานะ โอเคแล้วโอเคแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้วพี่น้องเนาะอืม วันนี้ อาศัยหลักเลยเด้นี่ บ่มีคนล้างถ้วยล้างบวงมาจะได้กินกันเด้อเฮา นี่ละพี่น้อง เนาะอืมก็เฮากับบางๆแน่ละพี่น้องบางๆแน่ละ บางแค่ละแต่ว่ามันช่วงนี้ช่วง โควิดเข้า ได้ละได้ละ เด้อพี่น้องอืมอันนี้คือ บริเวณหน้าบ้านงานเท่านะครับเด้อพี่น้อง ทุกคนนั่นละนะครับ กำลังซ้อมพื้นที่อยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วง ระแวดระวัง นะครับโรคติดต่อต่างๆนะครับ
นะมัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สะเลสดังเสนะมนังภเวติ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตธรรมะ สุกยมา ทัสสะเนนะปะหะตะปะธรรมะภาวนายัมปะหะตะปะธรรมะเนวันตัสสะเนนะนะภาวนายัมปะหะตะปะธรรมะ
ครับช่วงนี้ก็ ถึงเวลาแล้วเด้อพ่อแม่เฮา กำลังขนสิ่งขนของได้เวลาละ บ่ายแล้วละพี่น้องช่วงบ่ายนี่ละเวลา บ้านเฮาเอิ้นเวลาผีตกปลาละบ่ายๆนี่ ครับมาพร้อมแล้วละป่านนี้ กำลังทยอยเงินออกมาอยู่
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ย่อยเพิ่นเห็นแล้วก็
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา สังขารัขันโตเวียญาณังขันโต ตังตังกันตมโลปังขันโต ยังเจนเจโลปังอติตานังกันตังปัญจุปันนังอันชันตังวะใบทาวะโอ ราเลกังวะโตโกมังวะ จิวหาวิญญาณธา ตุ ยาตังสัมปยุตตกา นังจะ ธัมมานังอนันตลปัจจเย นัมปัจจโย มโน ทันตุ ยะ ธัม มามโน ทันตุ ยะ ตัง สัมปยุตตกา นังจะ ธัมมา นัง สัมปยุตตกา จะ ธัม มามโน วิญญาณธา ตุ ยะ ตังสัมปยุตตกา นังจะ ธัมมา นัง สัมมานันตลปัจจเย นัมปัจจโย
กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัก
ใครก็ไม่ดูดีเท่าอุทุมพรฉัน
พระคุณเจ้าองค์เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรปิด กราบนิมนต์พระครูสุวรรณธรรมปทีป เจ้าวาดวัดดานสันติธรรมเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ ในระหว่างที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอทุกท่านได้ประนมมือน้อมจิตอธิษฐาน ส่งบุญกุศลไปถึงผู้วายชน เชิญครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ไหม บ่ได้ยินบ่เดี๋ยวนี้
เสร็จจาก พระคุณเจ้าแล้วนะครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติที่เคารพนะครับ ล้างหน้าศพวางดอกไม้จันทร์กับเพื่อที่จะรอประชุมเพลิง ขอกราบเรียนเชิญครับ
อิมินาสกาเลนะธัมมสังคีนีอธิกังธัมมังยาจามะตังโนเทเสทะ
กุศลายาสมิสมเยกามาวจรังกุศลังจิตังอุปนังโหติโสมานานัสกตังญาณสัมปยุตตัง
เขาได้เขาจะได้หลายล้านอยู่ดิเขาจะได้หลายล้านอยู่บอกเขาจะได้หลายล้านอยู่
รูปารมณังวา สัทธารมณังวากันตารมณังวารสารมณังวาโพธปารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาราปตัสมิสมเยภาโสโหติอเวเกโปโหติเยวาปนาตัสมิสมเยอัญเยปิอาติปฏิจสมุปปนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโต
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่า มาส่งอีแม่ อีแม่คำปัญญาวันเฮาก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้
สังขารขันโตวิญญาณขันโต
เออพี่น้อง
ตัทธกตมรูปขันโต
เอาไว้คลิปนะ ติดตามกันไว้พี่น้อง
ยังกินเจรูปอติตานคตป
สวัสดีครับ